ค่อนข้างคุยกับพี่เขาบ่อยครับ แล้วก็พี่เขาจะให้ทั้งคำแนะนำในการทำงาน แล้วก็ในการใช้ชีวิตตอนนี้ด้วย
ครับผมนะครับซึ่งมั่นใจว่าต่อไปในอนาคตทั้ง
ใช่ครับ
3 คนนี้ก็จะกลายเป็นไอดอลของรุ่นถัดๆไปอีกเหมือนกัน
ใช่แล้วค่ะถามเรื่องคู่จิ้นอะไรอย่างงี้ได้ยังคะ
อ่า
อยากรู้มากเลยอ่ะเขาเป็นเหมือนรุ่นที่แบบเป็นคู่จิ้นที่แบบผู้ชายจิ้
ครับ
มีกระแสเยอะมาก
นกับผู้ชายด้วยถูกเริ่มจากกั้งก่อนเลยอ่ะ
เดอะสตาร์ของเราเนี่ยแหละ
กั้งเหรอครับ
เขาบอกว่าเป็นแบบเคมีสาธารณะมากเลย จริงๆไหมคะ
มันยังไง
จริง
ดูเข้าไปดูจิ้นไปกับทุกคนเลยนี่คือยังไง
ขยายความนิดนึงได้ไหมเคมีสาธารณะนี่เป็นไง
ครับก็ที่ได้ยินมาคือว่าคู่จิ้นกั้งจะเยอะครับ
ใครบ้างอ่ะ
กั้งเต้
ตอนแรกมาเป็นกั้งเต้ครับเพราะว่าเรา
อ่าฮะ
มาจากภาคเดียวกันเราก็ค่อนข้างสนิทกันใช่ไหมครับกั้งเต้แล้วก็มาเป็นใครต่อนะกั้งมุก
ค่ะ ค่ะ
ตั้งมุก
กั้งมุกครับผม
อันนี้มีที่มาไหมคะ
กั้งมุกนี่น่าจะเป็นเพราะว่ากั้งสนิทกับน้องอยู่แล้วกั้งรู้จักกับน้องตั้งแต่ก่อนเข้าบ้านนะครับ
ค่ะ
อืม
แล้วก็เหมือนเรา สนิทกันแบบเป็นพี่น้องมากๆไงครับจนแบบว่าภาพอะไรที่ออกไปเราก็เล่นกันตลอดก็น่าจะเป็นจากอันนั้นครับ
ค่ะ ค่ะ
จบยัง
แล้วก็
ยังไม่หมด
ลืมไปแล้วไม่มีแล้วใช่ไหม
และ นี่
กั้ง
และขนาดไม่ขนาดนี่ไงมันพลาดได้ไงทำป้ายคู่กันขนาดนั้นเลย
แม่งลืมไปแล้วนะเนี่ยโอ้
นั่นก็คือ
กั้งซีดี
คู่ไหนคู่ไหน
รังซีดี
ตั้งกับซีดี
ครับอันนี้ ไม่รู้สาเหตุ
เหตุไหมคะแฟนมีสาเหตุไหม
มีไหม
มีไหม
หรือว่าเป็นความชอบส่วนตัว
มีโมเมนต์
มีอ้าวมีคนบอกว่ามี
ทำไมนะทำไมนะ
มี เออ
ล้มทับกัน
ลมทับกัน
ยังไงนะคะ
ทำไมครับ
ชนนมอ่ะ ชนนม
ไอ้ชนนมชน
ชนนม
หมายถึงว่า
นม
เป่ายิงฉุบนม
ก่อนนอนแล้วก็ดื่มนมเป็นแก้วๆอย่างเงี้ยเหรอ
ถอดเสื้อแล้วเอานมชนกัน
ถอดเสื้อ
อันนี้ถ้าขยายความให้
เรานม
ครับคืออันนี้ทุกคนอยู่ครับคือ
อยู่ครับ
ตอนนั้นเป็นเหมือนว่าเราชอบเล่นกันอยู่แล้วผู้ชาย5คนเนี่ยครับเราสนิทกันมากฮะเราก็จะออกกำลังกายด้วยกันมันก็จะมีแบบว่าตอนก่อนอาบน้ำเราจะวิดพื้นกันทุกคนครับทุกกลางคืนทุกคืนนั่นแหละครับแล้วก็
อือหือ ครับ อ่า
แล้วก็พอวิดพื้นเนี่ยครับเราก็จะเอ้ยแข่งกันโชว์กล้ามโชว์กล้ามไงแล้ววันนั้นเหมือนน้องเขาประลองแบบว่าเฮ้ยกล้ามสู้ได้เปล่า สู้ได้เปล่า
อาย
ครับ
ไม่ที่สำคัญดูสีหน้าพี่จอยฟินตาม
เดี๋ยวนะไปหาดูได้ที่ไหนนะ
ดูภาพย้อนหลังได้มั่นใจว่าน้องๆพวกนี้ต้องเก็บแน่นอนอ่ะ
มี
เนี่ย
ชอบใช่ไหม
ชอบ
ชอบ
นะครับผมหลังจากชนนม
ชอบ
ครับ
แล้วต่อไป
ล้มทับ
อะไรนะ
ล้มทับ
ล้มทับ
ครับอันนี้เป็นเหตุการณ์3 คน
คืออะไรอ่ะ
ครับ
อันนี้เห็นแล้วครับมี
ล้อมทับกันสามคนเหรอ
คือ เดี๋ยวพี่เต้อธิบายหน่อย
ก็คือวันนั้น
ครับ
เล่นกัน3คนครับ
ครับ
ครับ
คือใครล้มก่อนนะ
น่าจะ
ซีด
กั้งนอนอยู่
ี
แล้วก็ซีดีไปทับใช่ไหม
เออกั้งลมซับซีดี
ใช่ใช่
แล้วก็คนสุดท้ายคือเต้ไปทับอีกทีนึง
เอ
เป็นการเล่นกันคือเหมือนแบบ
เป็นการเล่นกันครับ
เราชอบเล่นตั้งแต่ตอนซ้อมเต้นอย่างเงี้ยครับตอนนี้ยังครบ8คนเนี่ยครับ
อืม
สมมติแบบว่าพี่ตั้มนอนอยู่เงี้ยเราก็จะรีบวิ่งไปกระโดดทับ
ทับ
คือแกล้งกันเฉยๆใช่
สมมุติไม่แบบสมมุติถ้าเป็น
ไม่
ให้ล้มครับตรงนี้ถ้าอะไรอยู่เดี๋ยวพี่สละเป็นเตียงให้ก่อน
ได้ไหมอ่ะ
อยากดูไหมล่ะ
ยาก
ยังอีกเหรอ
พี่เช่าชุดมาแพงครับขอ
โอเคงั้นให้ทำอย่างอื่นก็ได้ถ้าไม่ลง
โอเค
ครับ
ทับกัน
ครับผมนะครับอยากฟินมากกว่านี้ไหมล่ะ
ฮะ
ยาก
ลงทับกัน
ซึ่งจริงซีเรียสไหมกับข่าวจิ้นแบบเนี้ย
จริงๆเราคิดว่ามันเป็นเหมือนสีสันนะครับสนุกดีครับตลกดีเพราะว่าเหมือนตอนเราอยู่ในบ้านเนี้ย ตลก เราจะตกใจทุกครั้งที่เราไปเล่นคอนเสิร์ตเนี้ยครับตอนทุกๆวันเสาร์แล้วเราจะเห็นป้ายไฟอยู่ดีก็เป็นกั้งซีดีกั้งเต้กั้งมุกอะไรอย่างเงี้ยครับคือจะพอขึ้นมาเยอะ
อ๋อเพราะว่าช่วงอยู่ในบ้านเราจะไม่รู้ความคืบหน้าข้างนอกเลย
เราไม่รู้กระแส ใช่ครับพอมันมีอะไรเราก็รู้สึกแบบว่าเอ้ยมันเป็นอะไรที่เขาเรียกว่าอะไรครับเราก็ตกใจเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นเราก็เลยอยากรู้ว่าคู่จิ้นเราเกิดขึ้นยังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ยครับ
งั้นวันนี้เราก็อาจจะสร้างกระแสอีกสักหน่อยต่อไปหลัง Star Stage เนี่ยอาจจะมีคู่จิ้นเพิ่มพี่จอยเลยมีโจทย์
ฮะ
ได้ไหม ซีเรียสไหมถ้าแบบว่าได้ไหม
เล่นได้ครับเล่นได้ครับเราไม่
ได้ไหมครับเต้
เต็มที่ครับ
อนุญาตไหมครับ
ได้
ได้
ไม่ได้ยินเลยอนุญาตไหมครับ
ได้
โอ้โห
อนุญาตนะ
อันนี้ยิ่งกว่าพ่อแม่เซ็น
ครับ
ยอมเสียงดังอ่ะพี่จอยให้น้องๆทำไงดี
โจทย์นะ เป็นแบบเป็นผู้กำกับนะคะคือเราแบบว่าสวมวิญญาณนักแสดงนิดนึงค่ะ
สมมติ ครับผมนะครับ
ก็คือว่า
สมมติให้3คนกระเถิบห่างๆกัน
ให้
ครับ
นิดนึงสมมติ
อาจจะเป็นเรื่องราวรักสามเศร้านิดนึง
เริ่มต้น เริ่มต้นที่ตัวละครตัวไหนดี
เริ่มจากเชิญคุณก้างค่ะ
เชิญครับ
ข้างใต้เลยค่ะคุณซีดีค่ะ
นี่
โจทย์ก็คือว่าให้ซีดีจับมือก้าง
เดี๋ยวพอโอ้โห
เอามาแนบ ฮะยังไม่พอจับมือนะจับมือแล้วก็เอามาแนบแก้ม
เอายังไงนะโอเค โอเค
ครับ
ไม่เดี๋ยวก่อนโอไหมโอไหม แต่ตอนนี้คนที่ไม่โอฝั่งนี้แน่นอน สมน้ำหน้าซื้อบัตรราคาถูกก็แบบนี้แหละอ่ะว่ามา
ครับ
ซีดีจับมือก้างเอามานะ
เดี๋ยวก่อนเอาแบบนี้เริ่มต้นซีดีจับมือกั้งแต่กั้งแบบหวงเนื้อหวงตัวนิดหน่อย 5 4 3
ไม่รู้สึกกล้าทำ
อุ้ย
เล่นตัวหน่อยเล่นตัวหน่อย พอไหมพอไหม จับไว้จับไว้จับไว้
จับไว้ก่อน
พอไหมพอเปล่าพอเปล่า
ยัง
ไม่พอไม่พอยังไงต่อดีพี่เตย
หลังจากนั้นนะคะเดี๋ยวพี่ทำนะคะฟังก่อน
อ่าฮะ
ให้กั้งสะบัดมือออก
อ่า
แล้วก็ใช้สองมือหยิกแก้มเบาๆ
หยิกเบาๆ
แก้มโมชี
จับแก้ม
แล้วก็หยิกเบาๆ
ไปเลยนะครับโกนหนวดได้นะครับ
มันก็ต้องโรแมนติกเลยอ่ะ
พูดด้วยว่า
น่ารักเนี่ย
พอยังพอยัง
ยัง ยังยัง
มันเป็นเรื่องราวของรักสามเศร้า
ยัง เพราะฉะนั้น
เพราะฉะนั้น
ต้องมีต่ออีกหน่อยซีดีกระเถิบไปนี่ก่อน
มั่วมากเนี่ย
ซีดีเรากำลัง
แล้วก็บอกว่าหัวเราะเบาๆก่อน หัวเราะเบาๆก่อน พร้อมกับพูดว่าก็ไม่รู้สินะ
ไม่รู้สินะ
เดินเข้าไปหาซีดี
แล้วก็เดี๋ยว
เดินเข้าไปหาซีดี
อ่ะ
กอดเบาๆแล้วพูดว่าคนนี้ของผม
โอ้โห
ครับ
ขอเสียงตบมือหน่อยค่ะ
เห็นไหมล่ะการเป็นเดอะสตาร์หรือว่าการเป็นคนของประชาชนต้องยอมทำทุกอย่างจริงๆ
ครับ
เพื่อ
เชื่อนะครับ
น้ำเสียงน้องครับผม รู้ตัวปะเนี่ยบังคับเขา หรือว่าไม่ได้บังคับ
ไม่หรอก
ไม่หรอก
เต็มใจ
แฟนๆมีความสุขเราก็ทำให้ครับ
ไม่ หรือว่าทั้งหมดแล้วเนี่ยทำด้วยความเต็มใจ
ซีดีตอบเข้าไป
ก็เต็มใจครับเห็นทุกคนมีความสุข
อ๋อ
ทำตามสคริปต์นะ
นี่
ครับ
สคริปต์นะ
ถือเป็นการหยอกเล่นเบาๆนะครับมาคุยกันถึงเรื่องของผลงานบ้างดีกว่า
ครับผม
นอกจากคอนเสิร์ตใหญ่ที่กำลังจะขึ้นแล้ว แต่ละคนก็เริ่มมีซิงเกิลเป็นของตัวเองแล้วด้วย
ครับ
ใช่ไหมครับผม
ก็ ของกั้งก่อนละกันครับของกั้งมีซิงเกิลที่ชื่อว่าจับครับผมเป็นซิงเกิลแรกครับ
ครับ อือหือ
จับครับ
จับ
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 จับจับ
จับจับ
จับจับเฮ้ยเฮ้ย
ก็จับ ก็เป็นเพลงแรกครับก็เป็นออกแนวเต้น dance ครับเป็นแนวถนัดของกั้งนะครับก็เป็น
ครับ
แนวเต้นเต้นร้องร้องครับผมก็เนื้อหาเพลงอยากเก็บไว้ก่อนนิดนึงอยากให้ทุกคนคอยดูนะครับเพลงนี้จะอยู่ในอัลบั้มทีเดียวเฟิร์ครับ
อ่า
แต่ท่าเต้นอะพี่เต้บอกว่ามีท่าเต้นด้วยอะ
เฮ้ยท่าเต้นนี่
ยังไง
เอา ท่าเต้นต้องเก็บไว้ก่อนนิดนึงครับขอเก็บไว้ก่อนครับ
ครับผม ครับผมแล้วเต้ครับ
ได้ค่ะ
ครับของเต้ต้องรอติดตามครับ เพราะว่าตอนนี้กำลังอยู่ในระหว่างการดำเนินงานครับ
ครับผมซีดีล่ะ
เหมือนกันครับ
ในขั้นตอนการผลิต
ใช่ครับ
ผลิต
ครับผมนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วถ้างานคุณภาพมันก็ต้องใช้เวลาเพราะช่วงที่น้องๆอยู่ในบ้าน
ครับ
อยู่บนเวทีเตรียมคอนเสิร์ตนั้นก็เต็มที่งั้นตอนนี้ก่อนที่จะมีซิงเกิลเป็นของตัวเองโชว์ให้เราดูสักโชว์หนึ่งก่อนได้ไหมเริ่มต้นจากใครดีซีดีก่อนละกัน
ได้ครับ
ได้ครับได้เลย
เลือกเพลงอะไรมาโชว์ให้เราดูครับ
I love your smile
ทำไมเลือกเพลงนี้
ก็เพราะว่าเพลงนี้เคยร้องตอนรอบ 25 คนนะครับ แล้วก็อยากจะกลับเอามาร้องอีกครั้งหนึ่งครับ ใช่
ซึ่งจริงซีดีน่าจะถนัดเต้นๆอะไรอยู่แล้วใช่ไหมนะครับผม
ใช่ครับแล้วก็มีความหมายน่ารักน่ารักด้วยครับ
โอเคงั้นยกเวทีให้กับซีดีเลยครับ
อ่า ใช่ครับ
เลยใช่ไหมร้องโยคะ
ครับ
ก็คือกล้ามเนื้อต้นขาไม่ดีทำไม่ได้แล้วนะ
ฮะ
ตัวต้องอ่อนด้วย
ประมาณนี้ครับผม
คือจะบอกว่าตอนนี้คือได้ตำแหน่งเดอะสตาร์กันหมดแล้ว
เป็นนักร้องเต็มตัว
นะคะใช่ถือได้ว่าอาชีพนักร้องนี่คือความฝันสูงสุดของทุกคนเลยไหมคะ
ครับ ความฝันสูงสุดเป็นความฝันของเราตั้งแต่เด็ก
ใช่
ของเราหรือเปล่าของกั้งตั้งแต่เด็กครับ
ครับ
ของกั้งตั้งแต่เด็กครับแต่ว่าก็สูงสุดไหมคือเราคิดว่าเราอยากก้าวเข้ามาในวงการนี้ครับแต่ว่าความฝันเราก็อยากทำไปเรื่อยๆก็
บังบอก
แล้วแต่ทุกๆคนให้กำลังใจหรือว่าให้ความตอบรับขนาดไหนใช่ครับ
เพราะว่านอกจากนักร้องก็ยังแบบชอบด้านอื่นๆของวงการบันเทิงด้วย
ก็ถ้ามีโอกาสก็อยากลองหลายๆด้าน
อะไรบ้างที่แบบว่าอยากทำ
บ้างของกั้งนะครับของกั้งอันนี้เป็นแค่ความอยากครับอยากลองเล่นละครเวทีครับ
ซึ่งก็ไม่น่าจะยากแล้วแหละ
ครับผม โอ้
นะครับ
อ๋อ
ยิ่งเข้ามาในฝั่งนี้แล้วด้วยเนี่ยไม่น่าจะยาก
ละครเวที
ถูกต้องครับผมมันก็น่าจะเกี่ยวนะเพราะว่ามันก็ต้องร้องด้วย
ครับ เล่นด้วย
เต้นด้วยนะครับผมซีดีอะครับ
ครับ
ของผมก็อยากเป็นศิลปินครับ แต่ว่าตอนนี้ก็อยากจะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆครับ แล้วก็ถ้าอยากทำอะไรนอกจากศิลปินเหรอครับ ก็คงจะเป็น แล้วแต่ผู้ใหญ่ให้โอกาสครับถ้าเราได้รับโอกาสแบบไหนเราเต็มที่
อือหือ ละครไหม
ก็ชอบ
ภาพยนตร์อย่างนี้
ได้หมดเลย
พิธีกร
พิธีกรอะไรครับ
อย่าเลยพี่ว่า
ยังพูดไม่ชัดเลย
อย่างซีนี่ถือว่ามาใช้คำว่าอะไรเข้ามาคัดเลือกเป็นครั้งแรกป่ะ
เคยมาแล้วครั้งหนึ่งครับ แต่ว่าตอนนั้นมายังอายุไม่ถึงแต่อยากมาลองดูครับ
ซึ่งจริงตอนนี้ก็ยังถือว่าแบบเป็นเดอะสตาร์ที่อายุเด็กมากนะเท่าไหร่ครับอายุเท่าไหร่ครับ
17
7เด็กมากตอนนั้นอายุเท่าไหร่
จริง
ยัง
คือยังไงคะ
หัวเกรียนมาอยู่เลยครับ
อายุไม่ถึงแต่ก็คือเข้าออดิชั่น
ใช่ครับอยากไม่ได้ออดิชั่น
ไม่ได้ครับ
ก็แค่อยากมาลองดูบรรยากาศว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผมนะครับแต่ว่าถ้าความตั้งใจจริงๆต้องคนนี้เลย
ครับ
พี่เต้
ครับ
กี่ครั้งนะครับ
ครั้งที่3ครับ
ครั้งนี้คือครั้งที่3
ใช่ครับ
ครับผม
ครั้งแรกไปถึงรอบไหน
ได้แค่รอบแรกครับไม่เจอพี่เจษฎาพี่โจครับใช่ครับ
แล้วเราแบบให้กำลังใจตัวเองยังไงสองครั้ง
มันดูท้อนะ
ครับก็กลับบ้านไปหาประสบการณ์ครับร้องเพลงกลางคืนเหมือนเดิมหาประสบการณ์ไปเรื่อยๆแล้วก็มาต่อเนื่อง
ให้กำลังใจตัวเองยังไงหรือบอกตัวเองยังไงว่าวันหนึ่งฉันจะต้อง
ก็คือรอบนี้ครับเต้คิดว่าถ้าเต้ไม่ติด8คนสุดท้ายครับเต้จะกลับร้องเพลงกลางคืนเหมือนเดิมแล้วก็จะเลิกประกวดทั้งหมด
ครั้งสุดท้ายแล้ว
ใช่ครับ
งั้นแสดงว่าจริงๆการเป็นนักร้องถือเป็นความฝันสูงสุดของเราใช่ไหม
ใช่
แล้วอยากทำงานด้านอื่นไหมครับ
ก็ถ้าเกิดว่ามีโอกาสครับก็อยากลองทุกด้านนะครับละครภาพยนตร์ซิทคอมอะไรเงี้ยครับ
คือชอบทางการแสดงด้วย
ใช่
ชอบดราม่าครับ
ครับผมซึ่งแน่นอนครับนะตอนนี้เขากลายเป็นดาวเป็นเดอะสตาร์เหมือนกับชื่อใช้คำว่าเป็นนามสกุลของเขาดีกว่าซึ่งนามสกุลนี้ก็สร้างคนในวงการบันเทิงเยอะแยะมากมายมีครอบครัวนะครับแบบนี้ที่ทำป้ายไฟมาและครอบครัวครับเป็นไงภูมิใจกับพวกเขามากน้อยแค่ไหนชอบไหมครับ
มาก
เลยทีเดียวนะครับผม ซึ่งนอกจากมากแล้วเนี่ยวันนี้3คนเขาก็เลยจะมีของมามอบให้ด้วย
โอ้
ครับผมลงชื่อไว้ยังครับ
ลงแล้ว
ใครยังไม่ลงบอกมา
เราเป็นคนให้
ใครลงชื่อแล้วยกมือ นี่ด้านหลังด้วยเหรอครับ
ทีมงาน
ทีมงานไม่เกี่ยวนะครับถือว่าเป็นของขวัญพิเศษ
ค่ะ
จากน้อง
ให้จับฉลากแล้วกัน
เป็นแบบนั้นดีกว่า
มากันเยอะมากเลย
โอ้ยตื่น
ถือไว้ก่อนนะถือไว้ก่อน อันนี้น้องก้างครับ และอันนี้ซีดี ซึ่งกติกาของเรามีสี่ฝั่งนี้ ซึ่งกติกาของเราคือในนี้นะครับเราจะให้ แฟนคลับของพวกน้องๆเนี่ยครับลงชื่อคือของใครของมันพวกประเภทคู่นี้ต้องตัดสินใจเลือกว่าจะกล่องไหนกล่องหนึ่ง นะครับ แล้วก็ให้น้องเนี่ยหยิบ
ไม่ใช่มุกครับไม่ใช่
ให้น้องแต่ละคนเนี่ยนะครับหยิบขึ้นมา คนนั้นจะเป็นผู้โชคดีหนึ่งคนที่ได้มาใกล้ชิดบนเวทีพร้อมกับได้ของ
ครับ
โอ้ยใช่อยากไป
อ่า
ไม่อยากเริ่มจาก
ไม่
ไปฝั่งนี้
เริ่มจากฝั่งนี้แล้วกันนะน้องเต้
โอ้โห
เริ่มก่อน
แฟนคลับอยู่ตรงไหนคะของน้องเต้
ได้ครับ ยกมือครับ
นี่ หนุ่มเหนือเมืองน่าน
อ่า
ครับผมงั้นพี่ถือให้ก่อนเต้จะได้หยิบ
ครับ
ครับผมแต่อย่าเพิ่งอ่านนะอย่าเพิ่งอ่านนะ โอเค
โอ้ย
ตื่นเต้น
ตึง
เสียง
ครับผมนะครับเต้
ครับ
ประกาศเลย
เปิดเลยใช่ไหมครับ
ว่าใครจะเป็นผู้โชคดี
ตึง
แพรวาครับแพรวาจันกระจ่าง
แพรวาคนไหนแพรวา
อยู่ไหมคะ
อยู่ไหมครับ
นี่เชิญเล
เฮ้
ย
แพรวาเชิญเลยค่ะ
แพรวามาฝั่งนี้บ้างซีดีพี่ถือให้ เยอะนะเนี่ย
เฮ้ย
อาซีดีขอเสียงแฟนคลับหน่อยค่ะ
ซีดีเราจะมีเงื่อนไขคือคนแรกที่จับมาถือว่าตกรอบ โอเคมาให้คนที่สองมา ไม่เอา
อาจจะเป็นชื่อเราก็ได้ ตามใจซีดี
ตามใจซีดี
แรกเลยก็ได้ครับ
ซีดีบอกว่าไม่ให้เลยละกัน
ผมอยากให้ครับ
โอเค
ก่อนเปิดขอซาวนิดนึงได้ไหมคะขอซาวแบบตื่นเต้น
ตึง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 
ตึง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 
เฮ้ยนี่มันไม่ค่อยตื่นเต้นนะเนี่ย
อ่านไม่ออก ปทุมทิพย์ วัน
น้องอุ๋มครับ
คุณอุ๋มครับ
คนไหน มา
เฮ้ย ชุดนักเรียน
เดี๋ยวหนีโรงเรียนมาป่ะเนี่ย
เรียน
กำลังจะพูดเลย
เขาเรียนเสร็จแล้วเขามา
อ๋อออกรายการด้วยนะ
โอเคและสุดท้ายครับพี่กั้งครับ
ครับ
โอ้
กันครับ
โอ้ อะไรวะ เฮ้ย
ก็นะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ผู้หญิงครับ
เฮ้ย
ตัวแรกขึ้นต้นอักษรอะไร
ถ้าชื่อจริงออ่างครับ
โอ้ยไม่ใช่ละ
ชื่ออะไรชื่ออะไรอ่ะชื่ออะไรอ่ะอ่ะ
ชื่อเล่นอ่ะชื่อเล่น
ชื่อเล่นมอม้า
หมอมา คิดว่าใครคิดว่าใคร
ไม่ใช่ละ
มีไหมมีไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้คืออะไร
ฮะอันนี้ชื่อ
ไม่ใช่เราเหรอ
อันนี้ชื่อพี่ก้างเนี่ยกอไก่ไม่อากาศ
อันเนี้ยชื่อน้องมุก ใครเขียนมุกกั้งบ้างครับ
มีไหมมีไหมมุกก้างมุกก้าง
ใช่ บอกชื่ออะไรก็ได้ครับนางสาวอมรรัตน์แซ่อึ้งครับ น่าจะเป็นน้องมุกแหละแต่ว่าหมายถึงว่าเขาจะมาหย่อนลงของ
ของก้างใช่
น้องชื่อก้างเชิญเลยทั้ง3คน
เฮ้ย เฮ้ย
ขอบคุณที่ให้กล้องกับพี่เต้ขอบคุณครับไม่ใช่
ยืนประกบคู่ยืนประกบคู่
เรามีส่วน
ครับ พี่ก็รอพี่จอยนะครับผม
ครับ อ่า ใครก่อน
ก่อนที่จะดูว่าพี่ๆเขาเตรียมของอะไรมาให้บอกความรู้สึกนิดนึงก่อนได้ไหมว่าทำไมถึงชอบ ศิลปินคนนี้
เอ๊ะ โอ้ย
ทำไมถึงชอบพี่ซี
อิจฉา
ตอนแรกมากับเพื่อนพี่ค่ะแล้วก็เหมือนชอบซีดีเพราะแบบว่าเขาพัฒนาการเขาดีมาก
ครับผม ก็เลยเชียร์ซึ่งตอนนี้เพื่อนที่มาด้วยเนี่ยไปแล้วนะ
ไม่แล้วพี่เชียร์ใครอะคะพี่เชียร์ซีดีอยู่แล้วป่ะ
เชียร์ซีดี
อ๋อครับผมนะครับน่าจะรุ่นใกล้ๆกันนะประมาณกัน
ก็โตกว่าผมอีกครับ
จริงเหรอ
ซีดี น่าจะบอกอายุนะ
ความสามารถครับผมนะครับน้องเต้
อ๋อ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อแพรวาค่ะ
น้องแพรวาทำไมถึงชอบพี่เต้
ชอบพี่เต้เวลาร้องเพลงค่ะพี่เต้เป็นคนที่มีความสามารถก็เวลาเขาโชว์ก็
ครับ นี่
เนี่ย
มือเย็นมากอ่ะครับผมนะครับ และสุดท้าย น้องมุก ครับผม
คือชอบพี่ก้างเพราะว่าเวลาดูเดลี่อย่างเงี้ยเขาเป็นคนที่มีความพยายามตั้งใจ ทุ่มเท
เชียร์มาตั้งแต่วีคไหนคะ
วีคแรกเลยค่ะ
โอ้
ครับผมนะครับก่อนที่จะไปถึงของขวัญที่ให้ของขวัญชิ้นพิเศษให้โอกาสกอดศิลปินของตัวเอง แพรวาตื่นเต้นค่ะให้กอดหนึ่งครั้งกอดไม่หมด มาถึงของขวัญที่จะมอบให้
หรือว่ากันครับ
อ๋ออยู่ที่ตัวเองเลยครับ
ใครก่อนดีครับใครก่อนดีครับ
ครับผมกั้งมีอะไรมอบให้น้อง
กั้งก่อน
ได้ครับ
ได้ครับ
เฮ้ย
นี่นะครับ
ใส่ให้ด้วยแน่ๆเลยอ่ะ
คือจริงๆอันนี้อยู่กับกั้งมานานมากครับประมาณ ใช่แล้ว จริงๆคือตอนก่อนเข้าบ้านเนี่ยกั้งลืมเอาไปแต่จริงๆก็จะใส่ติดอยู่ตลอดครับ
โอ้
คือเราชอบมากคือเราเห็นนะครั้งแรกเรารู้สึกว่าเอ้ยอันเนี้ยอยู่กับเรานาน
อิจฉา
คือเป็นเครื่องประดับติดตัวเลยน่ารักมากเลยให้แฟนคลับ
เฮ้ย
อ่ะสวมเลย
ใส่ให้ด้วย
น้ำเสียงทั้งหมดนี่คืออิจฉาใช่ไหม อยากได้เปล่า
อยาก
พรุ่งนี้ติดตามได้ที่ eBay ครับ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเอามาฝั่งนี้
ครับ
อะไรเออ
ถอดเสื้อให้เลยเหรอ
นี่ครับ
นี่
เป็นถุงมือที่ผมใส่รอบ25ตัว
โอ้
แล้วมันเป็นสิ่งที่ทำให้ผมติดแปด
ใส่เลย